เอาจังมือเซ่
ลง ไม่ลงด้วยดีกว่าไปละ บ๊ายบาย เฮ้ยกลับดีกว่า
ไปไป
ไม่ได้ชื่อไก่ชื่อต้าค่ะ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ไม่ใช่ไอ้ไก่ เองก็เปล่าไก่อ่ะดูดิ
ขอให้พี่แจ้ตาย
ตายหรอ
ก็ไม่รู้
ได้ปืนแล้ว
เปิดมาก็ลูกซอง
เปิดมาก็ปืนอะไรก็ไม่รู้ MP5 อะ ไหนวะ
เปิดมาก็ลูกซอง
เห็นละ
เจอซองทำไม เอาลูกซองอีกแล้วแล้วก็ซองอีกแล้วโอ้โห ซองจะเยอะอะไรขนาดนั้น
กิลคูลดาวน์อยู่
มีปืนให้ยิงมั่ง
เล่นกันจะ5 โมงเลย
กระสุนก็ซอง
ดอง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 เฮ้ยลูกซองก็เจอแล้วเหมือนกัน แล้วก็มีเหมือนกันนะ
อะไรเจโทก้อน
ลูกซองอ่ะ ซองกล ใครบอกว่าโทก้อนซองกล
เจอแต่ซองเล็ก
เล่นอีกกี่ตาดีนะ พรุ่งนี้จะเล่นต่อดีไหม เราก็เล่นทุกวันแหละเราเล่นทุกนาทีที่ว่างเลย
เอามีเซ่ เอาไม่ซอง เอาไม่เซ่
ขอของหน่อย
แสดงว่าการ์ดหมดแล้วแน่นอนเลย ใช้เยอะจัด การ์ด
ว้า
เป็น
เอาไม่ เอาไม่โต เอาไม่ เอาไม่ เอาไม่ใช่ เอาไม่ใช่
กัดร้องอะไรของกัดอะ
ไปตรงนั้น
Double kill.
แม็กกล
ไม่ใช่ เอาไม่ต้อง เอาไม่ต้อง
คืนนี้จะเล่นต่อดีไหม
ไม่ไป
ไม่เล่น คนจริงอะเนี่ย
Triple kill.
ตอกหัวเน้นๆ
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวบังอาจมาลองของ
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
กิล cooldown อยู่ กิล cooldown อยู่
ได้เวลาไปเล่นโรงเรียนแล้ว
ไง
ยัง
เอาไปสิ
กิล cooldown อยู่ กิล cooldown อยู่
ปืน
พี่ไปรับไอ้หมอนั่นด้วยนะ
Hitless mission accepted.
โอ้มาเอาไม่ใช่
กิล cooldown อยู่ กิล cooldown อยู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ
กิล cooldown อยู่
โอ้ได้ละมั้ง ไหน ดักเหรอ อ้าวอยู่ไหนอะ
ไปที่คลังแสง
โอ้โห โอ้ย โอ้ย